เราอยู่ในช่วงของ Wellness Empowerment กับเทคนิคการดูแลสุขภาพของผู้หญิงยุคใหม่นะคะ การสร้างสมดุลระหว่างอาหาร การออกกำลังกาย การพักผ่อน แล้วก็การดูแลตัวเองนะคะ speaker ของเราวันนี้มา 2 ท่านเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอเอิง แพทย์หญิงอังวราธีรตันติกานนท์ founder บริษัท SOLVE GROUP และคุณหมออิ๊คแพทย์หญิงแพรวพรรณ บุณยรัตพันธุ์ แพทย์เฉพาะทางสาขาตจวิทยาหรือว่าโรคผิวหนัง แพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ป้องกันแขนงสาธารณสุขศาสตร์ และแขนงเวชศาสตร์วิถีชีวิต Lifestyle Medicine สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่
ขออนุญาตเรียกว่า
สวัสดี
หมอ
ะ
ค่ะ
เอิงแล้วก็หมออิ๊คเลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนั่งค่ะ
ค่ะ ไม่แน่ใจทุกคนหิวหรือยังคุณมิ้น
หิวไหมคะทุกคน
อดใจอีกนิดเดียวนะคะ
อีกนิดเดียวค่ะ เพราะหมอก็หิวเหมือนกัน
<laughs>
อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียว
ใกล้เที่ยงละใกล้เที่ยงอีกนิดเดียว
ใกล้เที่ยงใกล้เที่ยง แต่ไม่ได้ ก่อนที่เราจะต้องไปกินข้าวเราต้องฟังเทคนิคก่อนค่ะว่าดูแลตัวเองยังไงถูกไหมคะ เรื่องอาหารการกินออกกำลังกายสุขภาพกายสุขภาพจิต ถามคุณหมอทั้งสองท่านก่อนดีกว่า ดูแลตัวเองยังไงกันบ้างคะ
อีกก่อนไหม คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเอิงกับอีกเป็นเพื่อนกัน แต่อันเนี้ยจะเป็นสายแบบ
อ่า
theory วิชาการดูแลตัวเองยังไงคะคุณอีก
เออ
เราก็มี checklist หน่อย
มี checklist คุณมิ้น
ใครมี checklist ในการดูแลตัวเองไหมคะ ขอดูมือ บนเวทีตรงนี้มีแค่ท่านเดียวที่มี
เปล่าคืออยากจะเหมือนตัวเองอะค่ะอาจจะมีหลายหมวกนิดนึงเป็นทั้งคุณแม่ด้วยทำงานด้วยใช่ไหมคะคราวนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามี
อ่า
checklist มันก็จะช่วยให้เราเหมือนกับดูแลตัวเองได้ง่ายขึ้นก็เลยเอาไป base กับสิ่งที่ตัวเองเรียนก็คือ lifestyle medicine ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราอยากมีสุขภาพที่ดีอะค่ะเราจะต้องมี 6 อย่างอันเนี้ย เราก็จะมีสุขภาพที่ดีได้
นั่นคือ
อันแรกก็คืออาหาร
อาหารค่ะทุกคน
อันที่สองก็คือเขาใช้คำว่า physical activity เขาไม่ใช้คำว่าออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าจริงๆ เราอาจจะไม่มีเวลาไปเข้ายิม แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากการเดินขึ้นบันไดเลื่อนมาเป็นเดินขึ้นบันได อันนี้เราก็ถือว่าเราได้
เออ
physical activity เหมือนกัน
อ่า
อันที่สามคือเรื่องการนอนนะคะ อันนี้สำคัญมาก
ยากมากเลยค่ะในยุคนี้
ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆ เราก็จะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในเรื่องของการนอนคือ make it as a routine ทำให้มันเป็นเวลาสม่ำเสมอ
เวลาไหนก็ได้เหรอคะ
ก็อาจจะต้องแบบเลือกนิดนึงตามแบบ clock ของ body เรานิดนึงก็อาจจะช่วงฟ้ามืดเราก็ควรจะนอน ช่วงที่มีพระอาทิตย์เราก็ควรจะตื่นใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือนกับแต่ละคนก็จะมีข้อห้ามหรือว่าเหมือนข้อจำกัด
ค่ะ
บางทีเราอาจจะเหมือนไม่ได้นอนได้4 ทุ่มอ่ะเราอาจจะต้องนอน5 ทุ่มเที่ยงคืน แต่พยายามทำให้มันเป็น
อืม
routine อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เหมือน
ค่ะ
clock ของเราอะปรับได้ดีขึ้น
อืม
อันที่ 4 ก็คือเขาบอกว่าให้เรามี stress management เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเรื่อง stress management ด้วย
เออ
แล้วก็เรื่องการ self care ดูเรื่อง mind ของตัวเองอะไรเนี้ยนะคะ ซึ่ง self management ไม่ได้บอกว่าเรา stress ไม่ได้ เรา stress ได้
อ่า
แต่เราต้องเหมือนควบคุมมันได้ กำจัดมันได้บอกนะคะ อันเนี้ยสำคัญกว่า
โจทย์ยากเหมือนกัน ข้อ 5 ค่ะ
ข้อ 5 เขาบอกว่าให้เราหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์หรือว่าอาจจะเป็นพวกบุหรี่ อันสุดท้ายคิดว่าสำคัญที่สุดคือมี relationship ที่ดี มี social connection นะคะ อันนี้จะทำให้เรามี longevity มากขึ้น
โอ้อันนี้ก็แต่ละโจทย์ไม่ง่าย เดี๋ยวค่อยๆเจาะเทคนิคดีกว่า สายไม่วิชาการเป็นยังไงคะ เราดูแลตัวเองยังไงดี
สายไม่วิชาการเอิงอยากจะขอเพิ่มเติมจากของอิ๊คคือวันนี้เราคุยกันหัวข้อคือ anti aging ถูกไหมคะเป็นเดี๋ยวนี้เอิงว่าศัพท์เขาไม่ค่อยใช้คำว่า
ค่ะ
anti aging แล้วเขาจะใช้คำว่า longevity
อ่า
คือทำยังไงให้เหมือนมีชีวิตยืนยาว แต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมา เราจะใช้คำว่า healthy longevity คือ
อืม
แปลว่าเราจะแก่โดยที่เราต้องเดินเหินได้
ค่ะ
ไม่เป็นแบบติดเตียงหรือว่าแบบเคลื่อนไหวไม่ได้
อืม พลิกตัวอะไรแบบนี้ไม่เอา
ใช่ ให้คนอื่นมาพลิกตัวอันนั้นเราไม่เอา เราต้องไปเที่ยวโดยที่เรายังสามารถเดินได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เอิงให้ความสำคัญ นอกจากสิ่งที่อิ๊คพูดมาก็คือเป็น pillar 6 อัน เอิงว่าเรื่องอาหารการออกกำลังกายใดๆอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเอาตัวเอิงเองนะคุณมิ้นตัวเอิงเองที่เอิงให้ความสำคัญในวัยแบบ
ค่ะ
40 เนี่ยเอิงรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่มันมีผลกับเรื่อง anti aging คือ mental health และ relationship
อืม อืม
เป็นแฟนคลับพี่ดุจดาวค่ะ จริงๆ ฟังพอดแคสต์อยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เอิงจะพูดว่าไงดีคะบางทีเราอะลืมให้ความสำคัญไปเกี่ยวกับการดูแลตัวเองเรื่องจิตใจเรื่อง
อืม
self-care เราเองเป็นผู้หญิงอะมันมีหลายหมวกเหมือนที่อิ๊คบอก ไหนจะลูกไหนจะสามีไหนจะงานที่ทำอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้บางครั้งอะเรารับผิดชอบภาระหน้าที่ข้างนอก จนทำให้การงานเราเติบโตจริง relationship คือสามีดีลูกดี แต่ว่า mental health เราอะบางทีเราลืมว่ามันผุพังไปเรื่อยๆ แล้วบางครั้งเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะคะอันนี้เรียนรู้จากตัวเองว่า
อืม
spiritual growth เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าพอ 40อะคุณมิ้น อันนี้เป็นการสิ่งที่ประสบกับตัวเอง คือยิ่งเราเป็นผู้หญิงทำงานอะคุณมิ้นทำงาน
ค่ะ
อิ๊คก็เป็นคนทำงาน เรามีความคาดหวังตอนที่เราอายุ 30 ว่า 40 เราจะ achieve อันนี้
อ่ะ
แต่พอถึงจุดหนึ่ง 40 เรา realize แล้วว่าเฮ้ยมันไปไม่ถึงอะ
อืม
มันไปไม่ถึงกับความเสี่ยงที่เราจะแบกรับ หรือว่า capacity ของเรา มันทำให้เราต้องกลับมา แล้วมองมันว่าเฮ้ยไม่ถึงไม่เป็นไร เราต้องเข้าใจและใจดีกับตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยเอิงว่ามันโยงกับ anti aging ตรงที่เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่จิตใจเราขุ่นมัว
ค่ะ
เอิงว่าเราไม่มีใจในการดูแลตัวเอง
อ
เอิงเลยให้ความสำคัญกับ
ื ม
mental ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่ทำอยู่และสิ่งที่ให้ความสำคัญ
ทางเรื่องใจ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของกิจกรรมรูทีนในชีวิตประจำวันถูกไหมคะทีนี้ต้องขออนุญาต
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่มิ้นได้เห็นคำนี้เลยค่ะ แพทย์เฉพาะทางสาขาตะจะวิทยา
มันคือแพทย์ผิวหนังอะค่ะแต่ว่าเป็นโรคผิวหนัง
คือมันคือใช้กัน
แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราใช้อะค่ะเราใช้คำว่าตะจะวิทยาใช่
อ๋อ เป็นมันคือ
ตะจะแปลว่าผิวหนังค่ะ
หมายถึงว่า อ๋อ
ใช
แต่ปกติในศัพท์แพทย์เขาก็จะเป็นสาขาเฉพาะแบบนี้เหมือนกีฏวิทยาอะไรอย่างนี้ไหมคะคล้ายๆกันไม่หมายถึงสาขาวิชาแต่ว่าคำศัพท์
่ ใช่ค่ะ โอเค
<laughs> หมายถึงคำศัพท์เฉยๆเออหมายถึงคำศัพท์เฉยๆทีนี้มิ้นอยากถามอย่างเงี้ยนี่พอพูดถึงเรื่องผิวหนังอย่างเงี้ยคนจะเข้าใจว่าแก่คือเหี่ยว
ทำหน้าอึ้ง freeze freeze ไปนิดนึง
เอาง่ายๆเลยแก่ก็คือแบบ หน้าเหี่ยวริ้วรอยรอยย่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นไหมคะคนไปแคร์เรื่องของแบบผิวหนังเรื่องอะไรเงี้ย
คุณมิ้งเคยเจอคนที่หน้าสวยมาก แต่พอเราคุยไปด้วยเขารู้สึกไม่สดชื่น เขารู้สึก
เออ
age ไหม
เอามีเคยเห็นเคยเห็นเคยเจอ
ใช่ปะเพราะจริงๆแล้วอะ health อะค่ะ มันไม่ใช่แค่ข้างนอกอย่างเดียว มันมี inner health ด้วย ซึ่งพวกเนี้ยมันออกมาทางแบบแววตา รอยยิ้ม บุคลิกภาพ วิธีการสื่อสารนะคะหรือการแบบตัดสินใจบางอย่าง
ค่ะ อืม
ซึ่งเลยปัจจุบันเนี้ยค่ะ ในตัวเองอะคิดว่าถ้าเราจะ define คำว่า beauty มันไม่มี definition อีกแล้วอะมันเป็นเหมือนกับ
อืม
beauty ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่อยากให้ความสำคัญมากกว่าคือ inner beauty มากกว่า เพราะว่ามัน attractive มากกว่า แล้วมัน lifelong มากกว่า
อ๋อ longevity ในที่นี้คือ healthy จะต้องมีคำว่า healthy longevity คือมันต้องมาจากข้างใน
เพราะว่าอย่างที่บอกอะ six ขอกลับไป six pillar แบบเป็น educate นิดนึง
ค่ะ
ก็คือมันก็จะ
<laughs> ชอบชอบชอบ
มีหัวข้อที่จะบอกเรื่อง stress management พวกเนี้ยคือเกี่ยวกับ mind เกี่ยวกับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือ relationship อันเนี้ยสำคัญมาก
อืม
แล้วก็มันมีการศึกษายืนยันจริง ๆ ว่าถ้าเรามีกลุ่มพวกเนี้ยค่ะ มันทำให้เรามี life span และ health span ที่ยาวขึ้น คืออยากจะเสนออีกคำหนึ่งเลยกันอย่างที่เอิงบอกก็คือปัจจุบันอะเราอยากให้เราอะมี
ค่ะ
health span ได้ใกล้กับ life span life span คือเราเกิดมาเราตายเท่าไหร่ health span คือเราเกิดมาและเราเหมือนกับสุขภาพดีจนถึงอายุเมื่อไหร่
อ่า
ซึ่งทุกคนอะคงไม่มีใครอยากจะเป็นภาระให้คนข้างหลังหรอก เราอยากจะมีสุขภาพดีจนถึงแบบวันสุดท้ายของเราอะค่ะ
อืมคือยังแบบสวยอยู่แข็งแรงโบท็อกยังฉีดได้อยู่ไหมคะ
อ๋อได้เรื่อยๆ
ได้เนาะ
ภายนอกเราก็ต้องดูแล
<laughs> ได้เนาะโบท็อก
เราก็ต้องเป็นองค์
อันนั้น
ฟิลเลอร์ก็
รวม
เราก็ต้องดูแลเหมือน
ไม่ต้องขาดนะคะ
เราต้องเป็นองค์
กัน
เออ
รวมค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีตัวช่วยเยอะ
ภายนอกและภายใน
ซึ่งสมัยใหม่มันดีนะคะ เรามีตัวช่วยค่อนข้างเยอะใช
เออมีเครื่องอะไรแบบนี้เราก็ทำควบคู่กันไปแต่อย่าละเลยข้างในถูกไหมคะทีนี้งั้นถามสองท่านแล้วกันเมื่อกี้นี้ชอบไอ้ข้อ6ที่ไม่รู้สึกว่ามันน่าจะทำยากหน่อยยุคนี้
่
มิ้นกล้าพูดว่าไม่น่าจะมีใครไม่เครียด คือทุกคนต้องมีความเครียดในหลากหลายรูปแบบในหลากหลายสเกลเช่นแบบ เอ้ยรองเท้าที่อยากได้สีหมดอ่ะเครียดแล้วนะอันนี้ก็เครียดแล้วนะเครียดหนึ่งแล้วนะหรือตื่นมาแบบเฮ้ยวันนี้ทำไมใต้ตามันเข้มขึ้นอ้าวเครียดสองเครียดสองแล้วหรือว่าเฮ้ย เมนูที่อยากกินหมดอ่ะก็เครียดอีกความเครียดแต่ละคนสเกลหลากหลายมากๆบริหารจัดการยังไงเพื่อที่เราจะได้มี healthy longevity ได้บ้างคะ
เอออยากตอบก่อนหรือให้อิ๊คตอบก่อน
เอาขอทางฝั่งหมอเอิงขอฝั่ง lifestyle ก่อนแล้วเราจะได้ไปแบบว่า
อ่ะ
take note อันที่มันเป็นแบบว่าวิชาการ
บริหารจัดการความเครียดใช่ไหมคะ เออ ถ้าถามเอิงว่ามันตามช่วงวัยไหมคุณมิ้น
ค่ะ
แล้วก็แต่สำหรับเอิงนะเอิงรู้สึกว่าเรื่องที่เครียดมันต้องสมควรที่ทำให้เราเครียดทำให้เราแก่เอิงคิดอย่างนี้
อ่า
เพราะว่า แต่ว่ามันก็ต้องย้อนกลับมาเรื่องใจอีกว่าเรามีมุมมองกับเรื่องไหนยังไงคืออย่างเอิงเองอะ
ค่ะ
ถามว่างานเยอะไหมเครียดไหมเครียดนะคะแต่ว่าเรามองว่าปัญหาเป็นสิ่งที่มันต้องเจอคือ mindset สำคัญ
อืม
เกี่ยวกับความเครียด อันนี้เอิงแบบตัดเรื่องจะกินอะไรไปนะ เพราะว่านั้นก็เป็นความเครียดจิปาถะในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณไม่ใช่foodie
ค่ะ
จริงๆ คุณอาจจะไม่ได้เครียดเรื่องนั้นจริงๆ
เออ
แต่ว่าอย่างเราในวัยทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีเรื่องงาน เรื่องครอบครัว relationship ใดๆ ใช่ไหมคะ ยังไม่นับถ้า 50 อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ สิ่งที่เอิงรู้สึกว่าให้ความสำคัญคือ mindset อย่างที่เอิงบอกว่าอย่างเช่นเรื่องงานเนี่ย บางคนเวลาทำงานจะรู้สึกหงุดหงิดมากเวลาที่เกิดปัญหาขึ้น แต่ mindset เอิงอ่ะคือ
อา
ทุกวันมีปัญหาอยู่แล้ว
อ๋อ
คุณแค่แก้ไปวันต่อวัน
ค่ะ
ถ้าวันนี้มันหนักเกินไป พัก พักก่อนนอน
อืม
เราไม่ได้ทิ้ง แล้วปัญหาค่ะ เอิงจะ prioritize อันไหนที่มันเตรียมการได้ อันไหนที่มันไม่ได้เร่งด่วน มันเป็นปัญหาที่อีก 3 เดือนมันอาจจะเกิด แต่เราต้องมีการประเมินความเสี่ยงตลอด
ค่ะ
มันจะช่วยทำให้ความเครียด
อืม
ความเครียดคือเกิดจากการที่เราอะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เป็น critical ถ้าถามเอิง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ก่อนว่ามันอาจจะมีความเสี่ยง ความเครียดเราจะลดลง แล้วเราจะทำการแก้ไข
อา
คือทำให้มันเป็นระบบ เอิงไม่ค่อยอยากจะเหมือนแบบ เหมือนเวลาทำงานอะค่ะ คนที่ทำงานแล้ว urgent ตลอดอะ
เออ
ทุกอย่าง urgent ตลอด เอิงจะถามกลับไปว่าคุณน่ะได้ plan งาน ahead หรือเปล่า
อ
เพราะถ้าคุณ plan งาน
ืม
ahead มันจะไม่มีเรื่อง urgent ให้คุณต้องแก้ไขเฉพาะมัน urgent จริง ๆ ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการจัดการ
เออ
กับความเครียดของเอิง แล้วเอิงรู้สึกว่า ความเรื่องงานผ่านไป แต่เรื่อง relationship หรือเรื่องอะไรอะ มันคือความคาดหวัง
อืม
หมายถึงว่า relationship อย่างเงี้ยสมมติเราบอกว่าเฮ้ยทำไมสามีฉันวางจานไว้ตรงเนี้ยมันก็จะวางไว้ตรงนี้มันไม่เคยเก็บเลย
เออ
เราบอกแล้วกินข้าวให้เก็บจานไม่เคยเก็บ
เออ
เพราะเขาเป็นแบบนั้นน่ะ
อืมปลงเหรอคะ
เพราะเราคาดหวังให้เขาเก็บ
อา
นึกออกไหมคะเราคาดหวังให้เขาเก็บคือ เราต้องเรียนรู้อย่าคาดหวังกับเขา
อืม
เช่นอ่ะไม่เป็นไร ถ้าเกิดมันหยวนหยวนกันได้อ่ะเราเก็บให้ แต่เรื่องไหนที่มันสามารถปรับกันได้ก็ต้องคุยกันให้ชัดเจน
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มเออมินชอบนะอย่างหนึ่งเออมินมันทำให้จับได้อย่างหนึ่งว่าปัญหามันคือปัญหาแต่ปัญหาจะเป็นความเครียดก็ต่อเมื่อเราไม่ได้เตรียมตัวตั้งรับกับมันก่อน
ใช่
ถูกไหมคะเออมินชอบ
ใช่ค่ะ
mindset ที่บอกว่าแทนที่เราจะตั้ง mindset ในแต่ละวันว่าวันนี้มันจะราบรื่นทุกคนมักจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีวันนี้มันจะราบรื่น
อืม
ลองแบ่งพื้นที่สักครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะว่า วันนี้มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างเกิดขึ้นแหละ ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะ แต่ว่าเตรียมใจไว้ก่อนว่าวันนี้ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ไม่เป็นไปตามอย่างที่เราอยากให้เป็น
ถูกต้อง
พอเตรียมใจไว้แบบนั้นมันก็จะไม่อกหัก
ยกตัวอย่างสมมติใครเดินลู่วิ่ง ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะเดิน 40 นาที 40 ปุ๊บ เลขศูนย์เด้งปุ๊บ เรากดปิดทันที
เออ
แต่ถ้าเกิดเราเตรียมใจว่าเราจะเดิน 45 เราจะไปถึง 45 มันคือใจเรา
เห็นไหม มันใจแบบเอาไว้อีก5นาที
เอาวะ
คือ40แล้วคือขาล้าแล้วเอาไว้อีก5นาที
ขาสั่นแล้วนะ แต่ยังไปต่อได้
เอ้ยมันชอบ mindset นี้จริงๆนะคือเราตั้งเผื่อไว้เลยว่าทุกวันจะมีปัญหาทุกวันเราจะต้องเจอกับอะไรที่มันขัดใจเราหรือไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราคิดแบบนั้นน่ะ mindset เราจะเตรียมพร้อมกับการที่ว่าอ่ะมาเดี๋ยวจะได้รอแก้แต่ถ้าเราตั้งใจว่าวันนี้คือวันที่ดีวันนี้มันจะเป็นวันที่ราบรื่นพอเจอปัญหาปุ๊บมันจะเครียดทันทีเลยว่า
ใช่
เอ้าทำไมไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้อ่ะ
ใช่
เราแบ่งใจเผื่อใจไว้ครึ่งหนึ่งอันนี้ดีอันนี้ชอบมากเลยหมออิ๊คคะเราจะยังไง
ค่ะ
Stress ใช่ไหมคะ
ดี
เอิงพูดมาดีมาก mindset ชอบมาก step back ใจเย็น แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆแก้ได้ กับอีกอันนึงอยากให้มี goal เล็กๆ ให้ reward ตัวเอง มองหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างวัน เพื่อมา de-stress อันเนี้ยสำคัญค่ะ
ยกตัวอย่างความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับบางคนคำว่าความสุขมันใหญ่มากบางคนรู้จักความสุข มิติเดียวบางคนรู้จักความสุข แค่บางส่วน มินรู้สึกว่าคำว่าความสุขมันค่อนข้างกว้างมากๆเลยอยากให้หมออิ๊คช่วยลองยกตัวอย่างหน่อยว่าไอ้ความสุขหรือว่าโกในแต่ละวันเล็กๆน้อยๆมันเป็นอะไรได้บ้าง
อีว่ามันขึ้นกับแต่ละคนว่าให้ priority อะไร อย่างอีกเนี้ยมีลูกเล็ก แค่ลูกเดินมาบอกว่าแบบ เออแบบสวัสดีครับได้เพราะอายุ2
อ๋อ
ขวบพูดแค่เนี้ยเราก็happy แล้วอะ
อ่า
หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าที่บอกว่าทานอาหารอยากจะทานอะไรอย่างหนึ่งเราไม่ได้ทานเราหงุดหงิด แต่เราได้ทานอีกอย่างหนึ่งและทานเข้าไปอุ๊ยมันอร่อยจังเลย เราได้ discover สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เราชอบ อันเนี้ยก็เป็น reward อันนึง กับ
อืม
อีกอันนึงที่อยากจะบอกค่ะ คือ
ค่ะ
เราถ้าเราเครียดมากเรา ask for help เราขอความช่วยเหลือได้
อืม
เราไม่ใช่คนที่จะทำได้ทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆไม่ใช่ผู้หญิงหรอกทุกคนในโซเชียลปัจจุบันนะทุกคนมีหลายหมวกมากทุกคนทำทุกอย่างเร่งรีบ ทุกคนต้อง เหมือน achieve หลายๆ goal ในวันเดียวกัน
ค่ะ
แต่ถ้าทำไม่ได้เราขอความช่วยเหลือได้ค่ะ เรามีครอบครัว เรามีเพื่อน
อืม
และเราก็มีcommunity ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเราสร้างโซเชียลของเราสร้าง community ที่ดี back to health healthy เรื่อง healthy lifestyle ถ้าเราอยู่ในโซเชียลที่ healthy อะค่ะ เราจะทำพวกเนี้ยได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ stress เพราะทุกคนก็จะทำแบบเนี้ยไปด้วยกันหมด
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีเพื่อนชอบกินหมูกระทะ
ค่ะ เออ
คุณก็จะกินหมูกระทะ เย็นนี้กินอะไรหมูกระทะ
หมูทะ
สิ่งที่อิ๊คพยายามจะสื่อคือคุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่อยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นอะไรเงี้ย
ไปกินสลัดกันเถอะ หรือว่าเราไปออกกำลังกายกันไหมหรือว่าเออเนี่ยช่วงเนี้ยเครียดจังเลยเราไปดูคอนเสิร์ตก็ได้นะถ้ามันเป็นเหมือน
เออ อ่า
common interest ของเรา
อืมเอออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในโหมด self care เหมือนกัน คือเหมือนกับว่าในจุดเราอยู่ในจุดที่เราไม่ไหวแล้ว เราอุ้มใครไม่ได้แล้ว ตอนนี้ต้องกลับมาอุ้มตัวเองก่อน ทำยังไงได้บ้าง ไป self care หมวดที่เมื่อสักครู่นี้เราได้คุยกันไปนะคะ ลองดูแลตัวเอง ลองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆ หรือปัญหาไม่ต้องแก้วันนี้ก็ได้ ถ้ามันแก้ไม่ไหว ไม่ต้องแก้วันนี้ให้มันจบวันนี้ก็ได้ ปัญหาบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลา ค่อยเป็นค่อยไปกับมันบ้าง ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้บางคนจะบอกว่าเออเป็นผู้หญิงยุคนี้มันก็ไม่ง่าย มันจะมีคำว่า midlife crisis ใช่ไหมคะ คืออะอย่างที่หมออิ๊คบอกอะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเรามีหลายบทบาท แม่บ้านก็ต้องเป็น แม่ของลูกก็ต้องเป็น ภรรยาก็ต้องเป็น ลูกที่ดีของพ่อแม่ก็ต้องเป็น เพื่อนร่วมงาน พนักงานเจ้านะโอ้โหมันหลายบทบาทมากเลยอะเรา manage มันยังไงได้บ้างอะคะ เออเราจะ manage มันยังไงได้บ้างที่มันจะทำให้เรายังคงสามารถมี healthy ในใจของเราได้ เพื่อที่มันจะได้ส่งผลออกมาถึงร่างกายของเรา
เนาะอ่ะเอิงก่อนนะคะ midlife crisis ส่วนตัวเอิงรู้สึกว่ามันเกิดมันคือความคาดหวังอะถ้าถามคุณมิ้นมันกลับมาเรื่องเดิมมันคือ expectation ถ้าเกิดสมมติว่าให้ priority เอิงว่าแล้วแต่คน midlife crisis มันอาจจะเกิด สมมุติว่าคนที่ expect เรื่องงานเยอะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องงานมันไม่ achieve บางคนเกี่ยวกับเรื่อง relationship ว่าแบบอ่ะอยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าทีเนี้ยส่วนตัวสมเอิงรู้สึกว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบันอะ พอถึงจุดหนึ่งเราต้อง realize ว่าสิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่มันเป็นกับสิ่งที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงอะ จุดสมดุลมันอยู่ตรงไหน มันจะทำให้ค่อยๆแก้ไขไปได้ แล้วก็ต้องบอกว่าอย่างเจนเราอะอย่างเจนรุ่นเราอย่างเงี้ยค่ะ40อย่างเงี้ย โตมากับความคาดหวังว่าเราอยากจะสามารถเป็นได้ทุกอย่าง แต่สุดท้ายเราเป็นไม่ได้ทุกอย่าง คือบางคนอย่างเงี้ยสมมติอิ๊คอะเลี้ยงลูกด้วยทำงานด้วย คือต้องดีทุกอย่าง work life balance ส่วนตัวอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวว่าเอิงว่ามันไม่มีอยู่จริง เพราะว่า คนเราอะค่ะในแต่ละช่วงอายุมัน prioritize ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น สมมุติว่าช่วง อายุ 20 กว่าเรายังไม่มีครอบครัว prioritize เรื่องงาน งานต้องมาไม่ใช่คุณจะเป็นนักท่องเที่ยวรอบโลก แต่คุณหวังว่างานคุณจะไปข้างหน้าได้ แต่พอมาถึง 40 อย่างเงี้ย เรื่องลูก คุณพ่อเรื่องงานทุกอย่างมันกองรวมกันไปหมด เราก็ต้องมานั่งแยกว่าเฮ้ยเราจะให้ความสำคัญกับอะไร สมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราเรื่องงานงั้นลูกอย่างเงี้ยอย่างเรื่องอิ๊คอย่างเงี้ย ask for help ได้ไหม มีใครที่เข้ามาช่วยเรา หมายถึงว่าเป็นมือเป็นไม้ให้เราเราอาจจะดูโครงเองแหละ แต่เราไม่ต้องทำทุกอย่างขนาดแบบล้างขวดนมซักผ้าใช้ คือมันไม่ได้มันไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะ
จัดการแบ่งลำดับความสำคัญ
ใช่ เราต้องแบ่ง part แล้วก็สุดท้ายอย่างที่บอกว่า midlife crisis เนี่ยมันจะเกิดกับคนที่คาดหวังกับตัวเองค่อนข้างเยอะด้วย เพราะฉะนั้นน่ะอยากจะให้เหมือนแบบไปฟังคลิปพี่ดุจดาวบ่อยๆ
อืม
spiritual growth สำคัญ
อ่า
เรา age เราอายุเยอะขึ้น แต่ว่าเรื่องจิตใจเราอะเราต้องรู้เท่าทัน
อืม
ตัวเองว่าณปัจจุบันเนี้ย มันอยู่ stage ไหน แล้วเราอะรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ บางคนอาจจะเป็น mid life เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกก็ได้
อ่า
เช่นบางคนสวยมากๆเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยรับไม่ได้แล้วกับการที่แบบส่องกระจกแล้วแบบตายแล้ว
ค่ะ
นี่มันกระจกจริงเพราะก่อนหน้านี้คือใช้ฟิลเตอร์มาตลอด
<laughs> สวยในฟิลเตอร์
สวยในฟิลเตอร์ใช้เอิงเคยเป็น
เออ
ว่าแบบเฮ้ยมันใช้ฟิลเตอร์หรือกล้องอีเวนต์กล้องเฮ้ยเราใช้กล้องหน้าสด แต่อย่าลืมมัน adjust ให้แล้ว
ถูกต้อง
โดยเฉพาะอีกค่ายหนึ่งคือสวยมาก แล้วพอส่องกระจกจริงเป็นลมคือ
ช็อก
ล่องแก้มฉันมา แต่สุดท้ายอะถ้าเกิดเรื่องภายนอกนะคะ
เออ
เอิงอะสิ่งที่เอิงคิดคือเราอะสามารถ ยื้อให้ได้มากที่สุด แต่วันหนึ่งเราต้องแก่
อืม
เราต้อง accept ในสิ่งที่เราเป็นไป ไม่อย่างนั้นนะเราจะหาทุกอย่างเพื่อให้เราอะ reverse กลับไปซึ่งมันไม่มีอยู่จริงอะ
อืม
มันไม่มีมันคงมันทำได้แหละ แต่มันชั่วคราวอะคุณมิ้น
ค่ะเอออะ หมออิ๊คคะเราจะจัดการมันยังไงดีหลายบทบาทขนาดนี้
คือเอิงตอบไปหมดแล้ว
เนาะ
<laughs> แต่ว่าจริงๆอาจจะเสริมนิดนึงก็คือเหมือนกับถ้าเกิดว่าอย่างที่เอิงบอกดีมากเลยคือจริงๆตอนที่นั่งแบบเหมือนเจอกันก็นั่งคุยกันเล็กๆน้อยๆในเรื่องหัวข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออภัย
ค่ะ
เราก็บอกว่าเออจริงๆอ่ะเป็นส่วนตัวไม่เชื่อเรื่อง work life balance เหมือนกันเพราะว่าตัวเองอ่ะเชื่อเรื่อง
อืม
priority มากกว่าคือเราควรจะให้
ค่ะ
priority มากกว่าในแต่ละช่วงเวลาที่มันไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นตัวเองช่วงที่คลอดลูกใหม่ๆเราก็ต้องให้ลูกอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มลูกเริ่มดูแลตัวเองได้ เราเริ่มกลับมาทำงานมากขึ้น เราเริ่มทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามากขึ้น
อืม
ซึ่งอันนี้สำคัญนะคะ คนเราจะต้องมีรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีคุณค่า ต้องรู้สึกว่าตัวเองแบบมีประโยชน์ มันจะทำให้เราอ่ะมีความสุขจากข้างในจริงๆ อันนี้คิดว่าเป็นอันอีกอันหนึ่งที่แบบเราควรที่จะต้องเหมือนแบบ
ใช่
ทำ
อันนี้เอิงเห็นด้วยกับอิ๊คมากเลยอะอย่างที่บอกว่าเราโตมาด้วยการยอมรับจากคนอื่น เช่น เราดีใจที่แบบสมมติว่าเราเรียนหมออย่างเงี้ยเราจบหมอเราเข้าหมอได้โอ้โหพ่อแม่ตบมือ
อืม เออ
เรารู้สึกโอ้โหเรามีคุณค่ามากๆ
ปลาบปลื้ม อืม
แต่พอถึงจุดหนึ่งที่อย่างณปัจจุบันเนี้ยสมมติเรา40ทำไมเด็กรุ่นนี้เก่งจังอะคุณมิ้นเคยรู้สึก
ไม่เอิงสิ
เออ
ไหม
ไม่เอาเอิง40มันคือแบบยังโอเค
แต่เด็กรุ่นนี้เก่งถ้าเทียบกับรุ่นเราเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวเราเหลือนิดเดียว
เออ อ่า
แล้วก็ไม่มีใครมาบอกว่าเฮ้ยเราเก่งมากอีกแล้วไม่มีใครมาชมเอิงว่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าคุณค่าในตัวเราลดลงอันนี้คือสิ่งที่เอิงเรียนรู้เราอะตัดสินคุณค่าของตัวเองจากคำพูดของคนภายนอกแต่สิ่งที่เอิงสอนลูกเอิงก็คือ
ไม่มีใครมาชมเราแล้ว อืม
หนูอะแค่เกิดมาเป็นลูกแม่ หนูมีคุณค่าแล้ว
อืม
ถึงหนูจะไม่ได้แบบเรียนได้เก่งมาก หรือไม่ได้แบบสวยเท่าใคร การเป็นตัวหนูการที่หนูเกิดมาแล้วหนูเป็นคนดี แล้วหนูทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ หนูมีคุณค่าแล้ว เอิงสอนลูกแบบนี้เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าเขา achieve อะไรในสิ่งที่เขาอยากได้ หนูเก่งมาก แต่การที่เขา achieve อันนั้นน่ะไม่ได้ตัดสินว่าเขามีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่า
ค่ะ
ถึงเขาจะล้มเหลว ถึงเขาจะทำอะไรแล้ว fail เขาก็ยังมีค่า
อืม
ในตัวของเขาเอง เอิงว่าตอนนี้ค่ะ โชคดีของรุ่นเด็กๆรุ่นนี้คือเอิงว่าคนให้ความสำคัญกับเรื่อง mental เยอะขึ้นมากคุณมิ้น
ค่ะ
รุ่นเราไม่มีใครมาบอกหรอกคุณมิ้นมีคุณค่ามากเลยนะ
ไม่มี
ตอนเด็กๆไม่มีแค่เตี้ยกว่าเพื่อนข้างบ้านน่ะ
เออศูนย์ เออก็ผิดแล้ว
ทำไมแกถึง
ทำไมไม่กินนม
ทำไมไม่กินนมเพื่อนข้างบ้านเขาสูงกว่าแล้ว 5 เซนเห็นไหม
เออ ไปเล่นบาส
อย่างเงี้ยคุณมิ้นมันไม่ใช่ไงแต่โลกเดี๋ยวนี้เอิงว่ามันเปลี่ยน
เอาจริง
อิ๊กก็สอนลูกเปลี่ยน จากที่อิ๊กเคยเลี้ยงโดนเลี้ยงมาถูกไหมเอิง
ๆอืม
แน่นอน
ก็สอนลูกเปลี่ยนจากที่เอิงเคยเลี้ยงมา
อืม
เอิงว่าสังคมมันค่อยๆ shape เป็นไปในทิศทางที่
อืม
mental สำคัญ
ค่ะเออมันชอบที่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้คำว่า anti aging anti aging มันก็คือการแบบต่อต้านความแก่เนาะคือความไม่แก่พอเราพูดไม่แก่ภาพแรกที่ขึ้นมาก็คือหน้าตึงหน้าเด็กไม่มีตีนกาไม่มีร่องแก้มมันคือเรื่องภายนอกแต่พอมันเป็นคำว่า longevity หรือว่า healthy longevity มันทำให้เราได้ย้อนกลับมาดูว่าไอการ wellness คือการมีชีวิตที่ดีและยืนยาวจริงๆเออมันอยู่ข้างในเนาะมันคือข้างในล้วนๆเลยมันไม่ใช่ข้างนอกข้างนอกหมอช่วยได้ค่ะถูกไหมคะ
เรามีอุปกรณ์เยอะค่ะตอนนี้เรามี
ถูกไหมคะ
เยอะม
innovation
เออ
ากค่ะ
ใหม่ๆเยอะ
ข้างนอกเงินแก้ปัญหาได้หมดเลยแต่ถ้าข้างนอกตึงแค่ไหนแต่ถ้าข้างในมันหย่อนน่ะ มันก็จะดึงทุกอย่างเราลงไปด้วยดึงลงเหวไปเลยเหมือนกันและสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นการมีชีวิตยืนยาวที่สุขภาพดีแล้วก็สมบูรณ์อย่างที่เราอยากมีหน้าตึงสวยแต่นอนติดเตียงก็ไม่เอาถูกไหมคะสุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสองท่านฝากอะไรอยากให้ empower ถึงผู้หญิงในยุคนี้หน่อยที่ มันมีหลายอย่างต้องจัดการเหลือเกิน มันมีความเครียดมากมายที่เราต้องแบกรับเหลือเกิน บางครั้งเราจัดการไม่ได้ เราทำอะไรไม่ได้ อยากให้ empower เขาหน่อยว่า เราจะสามารถเป็นผู้หญิงที่สวย แล้วก็แข็งแรงทั้งข้างนอกและข้างในยังไงได้บ้างค่ะ หมออิ๊คก่อนก็ได้
อ่ะอีกก่อนอีกเอางี้เลยกันที่เราคุยกันมาทั้งหมดอีกถือว่าอีกขอให้กำลังใจเลยกันอีกขอให้กำลังใจทุกคนที่กำลังผ่านในช่วงนี้ไปนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้มันคือของขวัญของตัวคุณเองในการที่มีสุขภาพที่ดีนอกจากนั้นมันยังเป็นของขวัญให้กับคนรอบข้างด้วยเพราะว่าคุณเองอ่ะก็จะไม่ได้ไปเป็นภาระของคนรอบข้างและยังมีแรงที่จะไปช่วยดูแลคนรอบข้างด้วยก็เลยขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
หมอเอิงค่ะ
เอิงฝาก2ประเด็นละกันค่ะ เอิงฝาก2ประเด็น ประเด็นแรกคือ เอิงรู้สึกว่าเราต้อง embrace อะหมายถึงว่าเราต้องแบบมีความสุขในสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยภายนอกหรือใดก็ตาม แต่เราไม่ยอมแพ้ คือเราอะพูดถึงภายในเยอะใช่ไหมคะ แต่ภายนอกสำคัญนะคะทุกคน
<laughs> ค่ะ
อันนี้แน่นอน
ภายนอกยังสำคัญ
ถูกต้อง
เอิงยังให้ความสำคัญกับภายนอก เราแค่พูดน้อย แต่จริงๆ
ค่ะ
ภายนอกสำคัญแต่ภายนอกอย่างที่บอกว่าคุณเข้าคลินิก คุณหมอก็ยังช่วยดูแลได้ แต่ภายในอะค่ะ
อืม
อย่างเช่น สมมุตินะ อาหารการกินใด ๆ ที่เราทำอะคือตอนนี้เอิงรู้สึกว่าข้อมูลมันค่อนข้าง overwhelm เรื่อง health มันมีหลายประเด็นที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะปัจจุบันนี้ ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าอยากให้เอิงฝากเอิงอยากฝากว่า ในโลกนี้มันคงไม่มีอะไร do and don't นะคะ ไม่มีอะไรที่แบบห้ามทำ
อืม
even carb ที่เราคุยกันอะ
อ่ะ
ห้ามกินนะข้าว เฮ้ยไม่กินข้าวหิวว่ะแล้วนึกออกไหมเอิงรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะข้อมูลทั้งหมดอะคนเราต้องฉลาดในการเลือกสาร
หิวอะอยากกิน
เราต้องเป็นผู้รับสารที่ฉลาด
อืม
หมายถึงว่าใครไม่ว่าใครพูดอะไร
ค่ะ
เราเอามาคิดว่าเออควรลองไม่ควรลอง แล้วมันปรับให้เข้ากับ lifestyle เราได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็การดูแลตัวเองอะค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่การดูแลตัวเองแค่ช่วงจังหวะหนึ่งอย่างเอิงเองอย่างเงี้ย กันแดดเอิงทาตั้งแต่ 15อะถ้าเกิดพูดถึงภายนอก เอิงทากันแดดตั้งแต่ 15 อย่างแบบเครื่องใด ๆ อย่างเงี้ย เครื่องมือยกกระชับใดๆ
ค่ะ
เอิงทำตั้งแต่เอิง 28 และทำสม่ำเสมอปีละครั้ง
โอ้
เอิงไม่ใช่คนที่เหมือนกับแบบหักโหมเข้าสมมติเข้าคลินิกทุกเดือนไม่ เอิงทำปีละครั้ง แต่ต่อเนื่อง
อืม
supplement เวลากินกินต่อเนื่องไม่ใช่โอ้โหช่วงนี้ฟิตกินเยอะ
ถมเลย
ครบแต่เราก็ไม่ take supplement เป็นอาหาร
ตรงนั้นหัวเราะดังแปลว่าถมหรือเปล่าไม่แน่ใจเอออาจจะถมมาเหมือนกันนะคะ
ถมหรือเปล่าคะ คือ supplement นะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เสริมแต่ back to routine เหมือนที่อิ๊คบอก 6 ข้อ
อืม
อาหาร การนอน
อ่า
การออกกำลัง คุณต้องทำแต่ทำเลเวลไหน
ค่ะ
สื่อบอกยังไง คุณเลือกและ pick up มาใช้
อืม
อย่าแบบถาโถมฉันลองทุกอย่าง เพราะสุดท้ายอะค่ะ สิ่งที่ควรทำคือทำสม่ำเสมอ มันกลับมาเรื่องที่แบบ consistency ที่เราสามารถทำได้ตลอด ลองได้ไม่ติดแต่ทุกอย่างอย่าเครียดจนเกินไป
อืม
อย่าพยายามดูแลตัวเองจนกลายเป็นว่า เฮ้ย ฉันเป็น perfectionist ฉันแค่ไม่ออกกำลังกายหนึ่งวัน ฉันเครียดมาก วันนี้ฉัน miss เข้ายิม
เออ
ไม่ได้
อ่า
มันก็จะกลายเป็นเกินไปอีก
เครียดอีก
ใช่ หรือ IF อย่างเงี้ยคุณมิ้น
หิวนะเอาจริงๆ
เอิงเคย
เป็นไงคะ
เพื่อนบอกว่าลดไขมันลดไขมัน
<laughs>
24 ชั่วโมงเอิงนั่งอย่างเงี้ย แล้วแบบไม่ไหว แล้วพอปรับเปิดให้กินปุ๊บเอิงกินแบบ
มันหมูมาเลย
โอ้พัก ใช่ค่ะอ่ะไปตรงกลางสายกลางค่ะ
อ่ะ มิน เออจริงๆ ต้องบอกว่าหมอของท่านทั้งหมออิ๊คหมอเอิง น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะตัวอย่างของ Healthy Longevity แบบที่เป็นรูปธรรมแบบจับต้องได้เห็น ดูได้จากเนี่ยค่ะ คือเขาเป็นหมอที่สวยและดูแลตัวเอง และเขาก็มีหลายบทบาทเป็น working woman และทำงานหนักกันหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนลองเอาไอเดียลองเอาเทคนิคจากคุณหมอทั้งสองท่าน จะสาย lifestyle จะสายวิชาการหรืออะไร ทุกคนมีจุดศูนย์กลางจุดรวมอันเดียวคือหนึ่ง ยอมรับตัวเองและดูแลจิตใจตัวเองก่อน 2. จัดลำดับความสำคัญ prioritize มันให้ถูกว่าณตอนนี้อะไรคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบก่อน อะไรสำคัญก่อน และ 3 อันนี้สำคัญที่สุดเลยทำให้สม่ำเสมอ ให้เป็นรูทีน 3 ข้อนี้ง่าย ๆ เลยค่ะ ถ้าทำได้มันเชื่อว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลาหรืออาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์มากพอที่จะพบแพทย์ได้แบบทุก 6 เดือนทุกปี แต่ถ้าข้างในเราดีอะค่ะ มันเหมือนฝรั่งเนาะ ฝรั่งอะหน้าเขาอาจจะแบบดูแบบมีริ้วรอยอะไรแต่ข้างในเขาดูแบบ
ออกมาจากแววตา
มันเปล่งประกายมัน shine มากๆเลย เราก็เป็นแบบนั้นได้ แล้วพอมีทุนทรัพย์ร่างกายแข็งแรงออกไปหาเงินมีทุนทรัพย์ พบแพทย์ต่อได้เลยนะคะ <laughs> วันนี้ขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากเลยนะคะ หมอ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
เอิงค่ะแพทย์หญิงอังวรา
ค่ะ
ะ
ธีรตันติกานนท์ founder บริษัท SOLVE GROUP นะคะ แล้วก็หมออิ๊คแพทย์หญิงแพรวพรรณ บุณยรัตพันธุ์แพทย์เฉพาะทางสาขาตจวิทยา แพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ป้องกันแขนงสาธารณสุขศาสตร์และแขนงเวชศาสตร์วิถีชีวิต ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ